สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมเป๊กจาก Pexcil Art Studio ครับ คลาสนี้นะครับจะเป็นคลาสที่ผมจะมาสอนวาดอวกาศทั้งอวกาศเลยนะฮะอ่าเป็นอย่างนี้นะครับผม โดยใช้โปรแกรมที่เราคุ้นเคยคือ Procreate นะครับผมอ่า มีทั้งอวกาศนะครับ เดี๋ยวจะสอนใส่เทคด้วยนะครับผมประมาณนี้เลย โอเคครับ ยากง่ายยังไง เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็มาสร้างวงกลมก่อนนะครับ ใช้ selection นะครับ เลือกตัวสุดท้ายนะครับ เราก็ลากนะครับ แต่ว่าเราต้องแตะนิ้วอีกมือหนึ่งแตะที่จอนะครับ มันจะได้กลมนะครับ ถ้าเราไม่แตะมันจะรีอย่างนี้เห็นไหมฮะ ปึ๊บ แล้วเราก็เลือกสักสีน้ำเงินแบบว่ากรมท่านะฮะ เป็นสีของประมาณท้องฟ้าอวกาศอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่าเราก็มุฟขยับหน่อย เราเราก็ได้วงกลมของเราแล้วนะฮะ ทีนี้เราก็สร้าง layer ขึ้นมาเหนือ layer วงกลมนะครับ แล้วก็กด Clipping Mask ทีนี้เราจะสร้าง อ่า อวกาศนะครับ เรียก Nebula นะ เรามาที่นี่ครับ ตัว Luminance นะครับ นี่ Nebula นะครับ ซึ่ง Procreate ก็มีให้อยู่แล้วนะครับ อ่าผมลองเลือกสักสีน้ำเงินอย่างนี้หน่อย นี่สวยงามนะครับ อืมเดี๋ยวให้ออกมีชมพูนิดนึง นี่ประมาณนี้ อ่า ได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราก็สร้าง layer ขึ้นมาอีก เป็น Clipping Mask ต่อนะครับผม มา เราก็มาทำในส่วนของตัว อ่า เป็นดาวนะครับ ทีนี้เราก็ใช้บัตรธรรมดานะครับ บัตรอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นหัวเล็กๆหน่อย เราเลือกสักเป็นสีขาว เราก็จุด จุดเล็กจุดใหญ่นะครับ ทีๆใกล้ๆกันบ้างนะครับ อ่าเล็กๆหน่อย อ่าอันนี้หนึ่งชุด ทีนี้เราจะเปลี่ยนสีนะครับ กด อ่า Alpha Lock นะครับ เราก็ เลือกหัวบัตร อ่าเราก็สักสี ฟ้าฟ้าอ่อนๆนะครับ หรือตอนที่เราจุดตอนแรกปุ๊บ เราจะจุดเป็นสีฟ้าเลยก็ได้นะครับ นี่ มันก็จะเป็นจุดสีฟ้าอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สร้าง layer ขึ้นมาใหม่ทีนี้อ่าเราเป็นจุดสีขาว มันจะได้ดูมีความแบบว่ามีมิตินะฮะ นี่เราก็ได้หมู่ดาวของเรานะครับผม แต่ผมจะปรับตัวสีน้ำเงินของผมให้เข้มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เข้มไปหน่อย เข้มขึ้นนิดนึงปึ๊บ อ่า พวกดาวมันจะได้เด่นนะครับผม เดี๋ยวไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับ หมู่ดาวของเราอันนี้นะครับ เราก็จะทำให้เป็นแบบมีความ glow หน่อยนะครับ เราก็ duplicate ขึ้นมา duplicate แล้วมาที่ layer ข้างล่างนะครับ เราใช้ Effect Gaussian Blur Blur เบาๆนะครับ เราก็ duplicate อีกทีหนึ่ง สักสามทีอ่า นะครับ ให้มันดูแบบมีความแบบ glow ขึ้นมานะฮะ อ่าโอเค ถ้ายังไม่ขึ้นเราก็เบิ้ลไปเรื่อยๆนะฮะ เบิ้ลจนกว่ารู้สึกเห็นว่าอ่ะ glow แล้ว ของผมประมาณนี้ก็พอนะ เห็นไหมฮะ หมู่ดาวของเราก็จะมีความ glow นะครับขึ้นมา ทีนี้เดี๋ยวเราปรับ Nebula เราเข้มไปหน่อย ปรับ opacity ได้ แต่งได้นะครับ อ่า เราได้แล้วนะครับ ทีนี้ต่อมาเราจะมาทำดาวของเรานะฮะ เราก็บวก layer ขึ้นมานะครับผม แล้วเราก็ทำ selection วงกลมครับ อ่า เป็นสีฟ้าๆทีนี้เราก็ Alpha Lock นะครับ เราก็ไล่สีของเรานะฮะ เดี๋ยวผมลองให้เป็นแบบชมพูอะไรประมาณนี้ก่อน อืมก็ไล่ไปประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าเราต้องการให้เนียนเราก็กดเดี๋ยว เรากด Gaussian Blur แล้วก็ปรับ เบลอให้เนียน ประมาณนี้นะฮะอ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำรายละเอียดนะครับของตัว ดาวของเรานะครับ อ่าทีนี้เราก็ อ่าผมอยากจะให้เขาสว่างขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ตรงช่วงนี้ มันแบบว่ารับแสง ทีนี้ผมอยากจะใส่นะครับ texture นะครับ ผมก็ใช้นิ้วนี้ เราก็ทำเป็นริ้วๆนะฮะ โค้งๆ ปรับสว่างขึ้นอีกนิดนึง เราก็ได้ดาวของเราแล้วนะครับทีนี้ผมจะ ลบนะครับ ทำให้ดาวของเรา แบบว่าเขาเกิดเงา นี่อย่างนี้ ฟื้บไป ได้แล้วครับหนึ่งดวงนะครับดาวของเรานะจ๊ะ อ่าต่อมานะครับ เราก็ Copy นะครับมา ดาวของเราอีกสักดวงหนึ่งนะครับ ปรับสีหน่อยนะครับ นี่อ่ะ อีกสักดวงหนึ่งไหมมาอยู่ฝั่งฝั่งนี้ เล็กหน่อย ก็ปรับสีนะครับ อ่าเราก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะ เพ้นนะครับ เราควรจะแต่งนิดนึงนะครับ ในกรณีที่เราก๊อปนะครับก๊อปมาใช้นะ จะได้แบบว่าดูไม่เหมือนการก๊อปซะทีเดียวนะครับ แต่งนิดปรับหน่อยโอเค เราได้แล้วเห็นไหมสวยงามไหม มาสู่ขั้นตอนต่อไปครับ มา เราจะทำนะครับ วงแหวนของของดาวอันนี้เรากด layer ขึ้นมาก่อน ผมดูสักสีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้นี่เลย ตัวนี้เลยนะครับ ไปปึ๊บไป ทีนี้เราก็มาไล่สีกันหน่อยทำเป็น Alpha Lock นะครับพอเราได้ปุ๊บใช่ไหมครับ เรามาใช้นี้ครับ Motion Blur นี่นิดหนึ่งนะ เราก็ปรับให้เบาๆนิดหนึ่ง นี่เราก็ได้วงแล้วนะครับผม อันนี้ก็อาจจะเอียงหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เลยนะครับเดี๋ยวสู่ขั้นตอนต่อไปเลยครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะทำอ่าเป็นภูเขาอะไรอย่างนี้นะครับ เราสร้าง layer ขึ้นมา เรากด Clipping Mask ก่อนอ่าแรกเราจะเป็นสีสักน้ำเงินนะฮะ เราใช้นี่ครับ selection ใช้ freehand นะครับ เราก็ทำมันจะเป็นภูเขาข้างหลังก่อน จินตนาการนี้ก่อนเทสีครับปึ๊บไปนะครับอ่าเป็นอย่างนี้ปึ๊บ เราก็ Alpha Lock นะครับ แล้วสำหรับผมนะครับ ผมจะใช้บัตรนะครับอ่าใช้บัตรพวกบัตรที่เป็นอ่ามี texture หน่อยอะฮะ เดี๋ยวผมลองดูนะครับ Artist Painting อ่าลองดูบัตรพวกนี้นะครับ ใช้ได้ไหม เราก็ดูดสีนะครับ สีอ่อนนิดนึง อันนี้ไม่สวยนะครับ อืม ทีนี้เรามองนะครับ แสงมาทางฝั่งนี้นะครับ เราก็ควรที่จะต้องให้ภูเขาเรานะครับ รับแสง แต่ผมไม่ชอบบัตรนี้เลย อ่า นี่ได้แล้วนะครับ เอาเป็นประมาณนี้ไป ทีนี้นะครับ เราไม่พอ เราก็เพิ่มอีก layer หนึ่งนะครับ Clipping Mask เราก็สร้างระยะหน้านะฮะ อ่า ทีนี้เราเป็นสีดำ เทไปเลย อ่า ผมรู้สึกมันเว้าไปหน่อย สมมุติว่าฝั่งนี้สูงแล้วกัน เทดำปึ๊บ ไป อ่า อัลฟาล็อกนะครับ แล้วเราก็ดูสีประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะใช้นะครับ ลองไปหาดูนะครับ ผมจะใช้บัตรที่เป็นสีน้ำมัน อืม มันจะเหมือนภูเขานะฮะ มันจะเหมือน texture ภูเขาหน่อย สวยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะแก้อันนี้ด้วย ไม่เอาละไอ้อันนี้ จะดูสีนี่ เห็นไหมฮะ เราก็จะได้นะครับ ภูเขาเห็นไหมฮะ ตัวดาวนะฮะ แล้วก็ขยับนะครับ จัดคอมโพสของเรา เป็นอันเรียบร้อย ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้นะครับ ตัวไอตัวดาวของเรานะครับ ไปอยู่หลังภูเขานะครับ แล้วก็ move นะครับหรือไม่ก็ถ้าเราไม่เรา move อย่างนี้ครับ ขยับลงมา อ่า อย่างนี้ ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็ลบ อืม นี่ อ่า ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใน Procreate มีอะไรเล่นได้อีกนะครับ อ่า สร้าง layer ขึ้นมา เป็นตัว นี่เลย แสง flare นะครับ ฟึบ สีขาว ใหญ่ไป เล็กไป อ่า ประมาณนี้นะครับ ผมก็สร้าง layer ขึ้นมา สีดำ นะครับ แล้วเราก็ทำวงกลมขึ้นมาอีก อืม เราก็ทำเป็นเบลอหน่อย อืม ก็ให้แสงเข้ามานิดนึง นี่จะได้มีความแบบจุดเด่นนะครับ ตรงนี้ จะทำเป็นยานอวกาศก็ได้นะฮะ สมมุติว่าเราอยากจะได้แบบ อ่า ไหนๆก็แนะนำแล้วนะฮะ ผมก็ ไม่ได้เตรียมตัวมาวาดยานอวกาศซะด้วย ชึบไป ฟึบฟึบ อืม ใช่ไหม เราก็ได้นะครับ นี่เราก็ ให้ตัวนี้เรา ใหญ่หน่อย อ่า เราก็มีความแบบว่า เบลอเหมือนที่ทำเมื่อกี้นะครับ เบลอนิดนึง อ่า จะให้แบบว่า แสงเข้ามาหน่อยก็ได้ นี่ นะฮะเป็นไงครับ เดี๋ยวสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ทีนี้เราลองนะครับอ่าเดี๋ยวเรากรุ๊ป ทั้งหมดก่อนให้อยู่ในโฟลเดอร์ ทำงานให้เรียบร้อยนะฮะ ฝืบไป เปลี่ยน background เป็นสีดำโอ้โหขึ้นเลย นะฮะทีนี้มา เราก็มาพิมพ์เทคเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีขาวก่อน ทีนี้ผมโหลดฟอนต์ของ Star Wars ไว้นะฮะผมว่ามัน มันโอเคเลยนะ ไปหาโหลดได้นะครับ search นะครับ Star Wars ฟอนต์อะไรอย่างนี้นะครับ พิมพ์ก่อน Star อะไรดี Star Ware อ่าปึ๊บไปมันจะมีสองแบบมีแบบขอบอย่างนี้กับอย่างนี้ นะครับแล้วก็ ระยะห่างอ่าผมเอาแบบว่าเคาะนิดนึงดีกว่าอ่าอย่างนี้แยกคำแล้วกัน อ่าทีนี้ ผมชอบแบบนี้มากกว่าที่มันมีขอบ ปึ๊บ แต่ตัวมันไม่ชิดนะ อ่าอย่างนี้แล้วกัน ปึ๊บไป ทีนี้เราจะไล่น้ำหนักไล่สีได้ยังไงเราต้องทำฟอนต์ให้เป็น เทคให้เป็นกราฟิกก่อนนะครับกดที่ตัวนี้ครับปึ๊บไปเรียบร้อยทีนี้ Alpha Lock นะครับ เราก็เตรียมสีไว้เลยเอาว่าสีน้ำเงินอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ ใช้ตัวสี่เหลี่ยมนะครับครอบ แล้วเราก็ใช้ soft brush ไล่ ประมาณนี้ นี่อ่าเราต้องการเอียงนะครับกดแล้วก็ distort นะครับ หนึ่ง สอง เอียงแล้วครับ มาไม่พอเราก็ มาใส่นะครับเทคอีกสักก้อนหนึ่งจะได้ไม่โล่งนะครับเปลี่ยนฟอนต์หน่อย ฟอนต์เหลี่ยมๆนะครับ เป็นเป๊ก อ่า ซิล art น้ำเงินให้เห็นชัดหน่อย อืมเหมือนกันนะครับอยากจะไล่สีนะครับทำให้เป็นกราฟิกก่อนแล้วก็ ทีนี้ผมจะไล่แบบว่าออกมาม่วงนะครับ นี่ ทีนี้เราอยากจะใส่เส้นสักอันหนึ่งกด ผมก็จะทำเป็นใช้สี่เหลี่ยมนี้เลยนะครับ ลากไปอย่างงี้เส้นบางๆ แล้วระบายนะครับ นี่เห็นเส้นไหม บางๆ เปลี่ยนสีได้นะครับ เอาเป็นสีน้ำเงิน จะได้เห็นนะ เห็นชัดๆหน่อย อ่า ทีนี้เราก็ลบ เรียบร้อยครับผม อ่า จะมีความออกมา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลาสสอนวาด อวกาศเลยนะครับผมด้วยโปรแกรม Procreate นะครับ เห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยนะครับผมก็ลองฝึกตามนะครับ อย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะ อ่า แล้วเราก็จะสร้างสรรค์งานได้อย่างนี้ทำเป็นโปสเตอร์หนังทำเป็นอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับผม อ่ะ โอเคครับ จบไปแล้วนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลาสหน้านะครับ ว่าผมจะสอนอะไรดีๆ เจ๋งๆ สนุกๆ นะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย